Study English with teacher Renee again, and today we are still in Unit 4 Magic Animals. Welcome to Study English course E12101 for the secondary one uh, by teacher Rini And now I would like to talk to you about Unit 4 Animal Magic. And today we studied about uh, reading and listening the gear about unusual pets. Okay. The next, I would like you to g a t about the objective of learning for Unit 4 uh, Unusual Pet today. สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับจี่ประสมการเรียนรู้วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า uh, when you finish about this uh, This course today you must uh, you must get the b o l l นะคะจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะข้อที่หนึ่งเลยสามารถอ่านแล้วก็เข้าใจบทอ่านสั้นๆแล้วก็ง่ายๆได้นะคะแล้วก็ข้อที่สองค่ะตอบคำถามจากการอ่านได้และอันดับสุดท้ายนะคะจะต้องสามารถทำกิจกรรมที่3และ4ในหนังสือเรียนนะคะในหน้าที่50ของเราได้นั่นเองค่ะ โอเคนะคะสามารถติดตามนะคะคลิปดีๆนะคะในช่อง YouTube นะคะ In for You by k o o l i n y นะคะติดตามารับชมและรับฟังกันได้เลยนะคะ,ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสำหรับในเนื้อหาของวันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้เลยค่ะนะคะ Reading นะคะ Look at the t e s t match t animals to their homes ดูนะคะว่า บ้านของสัตว์ค่ะนะคะว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะถ้าเป็นบ้านของสัตว์กันเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะอ่าลองดูอย่างเช่นนกแก้วค่ะน้ำม่วงวอนแพรส์สอ่ากับแ r รส์สเนาะบ้านเดี๋ยวที่ที่เขาอยู่นะคะน่าจะอยู่ตรงไหนถ้าเราเอาเขามาเรียนที่บ้านเนาะอ่าแล้วก็ที่สองค่ะ t ู r ันเทอร์ทูรันเทอก็คือเจ้า แมงมุมดักตัวเองนะแล้วก็ตามาด้วย The Rabbit ก็คือเจ้ากระต่ายนะคะเดี๋ยวเรามาดูนค่ะว่าบ้านของเขาจะอยู่ไหนกันเนาะมาดูน้ำมวนค่ะ Perrots and guess it ถ่ได้ไหมคะโอเค the correct answer c o วเขาก็จะเสิร Perrots live in a cage ก็ยืนในกรงนั่นเองนะคะ Angel turntura เจะเปมนมุมดักหลาด,ด,ด,ดสิ Oh uh, it can live in the tank เป็นแทงนะครเรียวกว่าแทงนะคะและสุดท้ายค่ะ Rabbit ค่ะ Live in Hutch Hutch นะคะว่จะเป็นโกรงเป็นโครงของเขานั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนมาดูค่ะ Unusual Pets นะคะเราใช้นักเรียนมาลองฝึกฟังแล้วก็อ่านไปด้วยเลยนะคะ This week t r e a d the t a l e about the unusual pets นะคะอ้าวเขบอกว่าในช่วงสปดา์นี้นะคะมีนักอ่าน3มคนค่ะที่เขาจะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงที่มาสัตว์จัน์ของเขานะคะเดี๋ยวเราไปลองฟังนะคะแล้วก็อ่านมนพร้อมกันเลยค่ะโอเคยูเรดีเลสโก s ทูลิสเ s น e ิ t อิชยาเด h เลสโกซีดี2แทร็ก8 Unusual p e t s t h s s w e e k Three readers tell us about their unusual pets. Boris has eight legs. His body is black and his legs are black and white. He's a Costa Rican zebra tarantula from Central America. Boris eats small insects and he lives in a tank with some twigs and pieces of wood there's also a small box in his tank because boris loves hiding spiders like hot humid places so boris's tank is 22 to 30 degrees celsius and there's always a bowl of water there lacy my pet is a red and blue parrot she's 25 but she isn't old Parrots often live for 70 years. She's from Africa and her name is Miki. She lives in a cage in my bedroom. Miki likes talking and singing songs. Parrots are friendly birds and Miki loves being with people. When she sees my friends, she always says, "Hi guys!" Rashid. Clarence is a British giant rabbit. He weighs 7.5 kilos and he eats a lot. He sleeps in a hutch in my bedroom. He loves playing under my bed, but sometimes he eats my socks. When he's in the backyard, he likes digging. His favorite food is grass, but he also loves eating carrots. Katie. โอเค finished about reading unusual p e ค่ะจบไปแล้วค่ะสำหรับตัวบทอ่านนะคะสัตว์มหัศจรรย์ของเขาเนาะ,ะจะมีสามอย่างด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าทูันทูราเจ้าแพอรอสนะคะแล้วก็เจ้าตัวแรบบิทนะคะอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวที่อยากให้นักเรียนได้รู้จักความหมายของคำศัพท์กันนะคะเ,เรามาดูความหมายของคำศัพท์ตัวนี้ค่ะ,ะคำแรกเลย twink ะคะ to hide humid to wet to dig glass นะคะคำพวกนี้จะอยู่ในบทอ่านทั้งหมดเลยนะคะเราค่อยมาดูความหมายของคำศัพท์กันทีละคำเลยนะคะพอพร้อมแล้วตั้งใจฟังให้ดีค่ะสำหรับตัวแรกนะคะคำศัพท์นี้คือคำว่า twick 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 คือกิ่งไม้นั่นเองค่ะ to hide to hide คือ ย้อ humid humid hum คือความชื้น To เ t t ท o wet แปลว่าช่างน้ำหนักหรือหนักเอง to dig ก็คือจะแปบลบว่าขุดนะคะ and glass glass แปลว่ายาค่ะเดี๋ยวนนี้เรามาดูความหมายของบทอ่านกันนะคะบทอ่านตัวแรกของเราเลยก็คือในส่วนของอ่า y นะคะ Lazy บอกว่าไงบอริสแฮต i อ็ดเ e ยนีเจ้า Boris นะคะคือเจ้าเมืนมอ,อนหมูตัน นะมีทั้งหมดมีขาอยู่แปดขา His body is black ตัวเขามีสีดำ And his legs are black and white ส่วนขาจะมีขาสีดำแล้วก็มีสีขาวนะคะ He is a Costa Rusch i c h n z Cebra Turantura from Central America นะคะอ้าวเป็นแมงมุมยักษ์ c อสตา r i c เอนซ zebra นะคะมาจากทางอเมริกากลางนั่นเองนะคะ Boris จะ นะคะมาแรงตัวเล็กเล็ก small insect นะคะ and he lives in a tank mm hmm. เขาจะอยู่ในบ้านที่เขาได้ทำฝรัง่งเรือว่าแทงเนาะ ah uh, with some uh, twig นะคะแล้วก็มีขิงไม้ให้ด้วยนะคะ and piece of fruit ก็คือต้องมีชิ้นไม้ให้เขานะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะจะมีกล่องเล็กๆนะคะสำหรับเป็นแทงคือให้เขาอาศัยอยู่เนาะเพราะว่าเจาบอริสเลิฟไฮดิงอลินชอบซ่อนนั่นเองนะคะ สไปเดอร์ก็ uh, คือแมงมุมส่วนใหญ่เราจะชอบอากาศที่ร้อนแล้วก็ชื้นนะคะเจบอลิสเนี่ยจะต้องอาศัยอยู่ในอุณหภูม,มิประมาณ22-30องถึงองศาเซลเซียสนันแอรนะคะแล้วก็นะคะมักจะต้องมีถ้วยให้น้ำให้เขาด้วยนะนี่คือลักษณะของเจ้าถ้าใครที่ต้องดูการเลี้ยงแมงมุมต่อไปของราชิดค่ะราชิดเลี้ยงอะไรก็เขาคือเลี้ยงเจ้านกแก้วเขาบอกว่านกของเขาเนี่ยนะคะเป็น,นนะปลา,าเมียนะใช้สัพพานแทนของัชี นะคะอ่าก็อายุ25ปีแล้วนะคะเขาบอกว่าแตงไม่แก่นะเพราะว่าเจ้านกนกอ่นกแก้วสามารถมีอายุได้ถึง70ปีนะคะ,ะมาจากแอฟริกานะคะชื่อว่าเจ้ามิกกี้นะคะแล้วก็รอนนะคะเป็นตนัวเมียเนาะจะอาศัยอยู่ในบ้านของเขาที่เรียกว่ากรงนะเคชนะคะอ่าเขาจะเอาไว้ในห้องนอนของเขานะคะมิกกี้นะคะจะชอบคุยแล้วก็ร้องเพลงเห็นไหมคะเป็นสัตว์พิเศษเนาะที่สามารถร้องเพลงได้เนาะ แพร r อเป็นนกที่มีอธัธยาศัยดีนะคะแล้วก็มิกกี้เองก็ชอบที่จะอยู่กับคนนะคะบอกว่าถ้าหากว่าเจามิกกี้เห็นเพื่อนๆของราชิดมาเนี่ยเขาจะชอบอทักทายสวัสดีสวัสดีนะคะให้กายให้กายตินต้นนะคะส่วนเจ้าน้องเคที่นะคะน้องเคที่ก็คือจะมีการใช้บอกว่าเจ้าชื่อ c ชอร์ร t ส์นะคะเป็นเจ้ากระต่ายยักษ์ของอเมริกา อังกฤษนะคะใช้บิทริสจ่ายแนแอตจ่ายแอนแปรบิดนะคะน้ำหนักค่ะฮี่เป็นตัวผู้นะคะเนาะใช้สกนามแทนได้ฮีฮีเวทโอนะักถึง7.5กิโลกรัมนะคะ แล้วก็กินเก่งด้วยนะคะ he eats a lot แล้วก็มักจะนอนในะบ้านหนูกระต่ายเราใช้คำว่า h u t นะคะเป็นกระท่อมเนาะหัดหนูอยู่เขาส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงในห้องนอนนะบนหลังนะ he lives uh, he loves เสรี he loves playing under my bed นะคะชอบนอนใต้เตียงของฉันนะคะแต่บางครั้งค่ะ s o ส e t i ท e s he is ไม่สอบบางทีเขาเอาถุงเท้าเขาไปกัดเล่นกินกินเงี้ยค่ะเว้นที่ใน backyard ถ้าหากว่าไปให้เล่นในสนามหญ้านะคะเขาจะชอบขุดค่ะขุดดินเนาะแล้วก็อาหารที่เขาชื่นชอบก็คือเป็นพวกหญา้าแล้วก็จะมีในสวนของนะคะชอบกินอะไรก็คืออ่านะคะเล v อ e a t อ n g c a r r o t นแล้วเนาะ เลิฟต์ามได้กิริยาเต็มเป็นเนั่นเองนะคะอ่ะาคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของการทําแบบฝึกหัดกันเนาะว่านักเรียนจะสามารถทําแบบฝึกหัดได้ไหมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันคะ่ะอ่าเดี๋ยวลองอ่านนะคะในหนังสือเรื่องหนูน้อยวิจารทิกเกนร้อยปริสมิกออฟเคอร์เรนซ์ดูนะคะว่าเป็นลักษณะาาของใครเช่นข้อที่หนึ่งค่ะอ่า displace likeiding ใครที่ชอบซ่อนตัว คือเจ้า Boris นะคะเมนูเนาะต่อไป Number 2ค่ะ This pet is red and blue. นี่สัตว์ชนิดไหนที่มีสีแดงแล้วก็สีว้าคำตอบก็คือ m ิก k ี y จะโนกแกวนั่นเองนะคะ Number 3 This pet l i k e eating s o n t c a r r o t มันชอบกินถุงเท้าค่ะแล้วก็ชอบกินอะไรนะแค r อทนั่นก็คือเจ้า c h a r e n c e เจ้ากระต่ายยักษ์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะสัตว์นิดค่ะ this pet is insect อะไรชอบกินแมลงเจ้าบ o ริสก็คือเจ้าทุรันทุรันยนใหนะคะ and number five this pet is sometimes ตามท่ายบางทีก็ได้ออกไปข้างนอกด้วยก็คือเจ้าเทรนส์เพราะว่าเจ้าของเขาเนี่ยเอาไปเล่นที่สนามหญ้านั่นเองนะคะ and number six this pet likes singing song อ่าสัตว์นิดนี้ค่ะชอบร้องเพลงเจ้ามิกกี้ก็คือเจ้านกแก้วนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวคราวนี้มาตอบคำถามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ Where is b a r i s f o m จะบริสต้าเจ้าแงมุมแงม,มุมยักษ์เนี่ยมาจากไหนบอกว่า b a r i s f r o m is Central America Is Baris tank hot or cold? Baris tank is hot แล้วก็ Is Mickey old? อายุมากหรือยัง No, she isn't What did Mickey say when she s a e that she's when? เ,เขาจะชอบพูดว่ายังไงเจ้านกแก้วเวลาเจืบันของ ของาราชิตจะบอกว่าให้กายให้กายนะคะแล้วก็ข้อที่5ค่ะ how much does children's เจ้ากระต่ายักษ์มีน้ำหนักเท่าไหร่เอ oh, อ children's w e i g h seven point five kilogram and the last ค่ะ where does children sleep แล้วเจ้าชัลลินมันนอนอยู่ที่ไหนอ้า oh, ว children sleep in a hut in k a t s bedroom นอนอยู่ใน ะกรท้องของเขานะบ้านของเขานะเรียกว่าหัตนะคะที่ในห้องนอนของเคที e นั่นเองค่ะโอเค the next I would like you to try to listen w e much trainable listening skill mm hmm. เดี๋ยวมาลองฝึกทักษะการฟังนะคะ listen the interview with anna why dickens special dogs. มาดูค่ะว่าทำไมสุนัขของคุณแอนนาที่ชื่อว่าเจ้าดิคเคนนะ่ะถึงได้เป็นสุนัขพิเศษเนาะเดี๋ยวเรามาลองฟังกันคะ่ะลูก Get up home now. Let's go. CD two track nine Hello. Today, Anna is in the studio with her dog, Dickens. Anna, why is your dog special? Well, Dickens is an actor. He's the star in a movie. What does he do in the movie? He climbs a tree, he jumps out of a car. And then he swims in the ocean. And he dances with a cat. That's amazing. Do you teach Dickens? Yes, I do. He's a great student. He loves learning new things. Does he like talking on the radio? Can you say hello, Dickens? Dickens, say hello. Uh, name 14, that's Dickie. That's in the movie. อาถ้าเจ้าดิคเคนนะคะสามารถเวลาเขาเป็นนักแสดงด้วยนะคะสุดขตักวน,นี้เนาะทำอะไรได้บ้างคะ่ะขขอ A นะคะ He climbed tree สามารถปีนต้นไม้ได้ B He jumped out of the car ก็กระโดด Jump out ก็คือกระโดดข้ามรถจนได้ Number uh, C He swims in ocean the ocean ก็คือสามารถาว่ายน้ำในมหาสมุทรได้แลวก็ D He danced with a cat เจ้า ดิเคนนะคะสามารถเต้นรำกับน้องแมวๆได้นั่นเองนะคะโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะ Spin i t h b o u t t h e l i s t e n today and I think you can understand the listened เอาละค่ะเดี๋ยวจบแล้วนะเดี๋ยวถ้ายังไงลองไปทบทวนดูคลิปกันอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่เข้าใจนะคะสำหรับวันนี้ I would like to say thank you and see you later I hope you're happy today thank you bye bye สวัสดีค่ะ